各位朋友大家好สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนวันนี้เราก็มาเรียนรู้อักษรจีนเพิ่มเติมกันนะครับก็ยังอยู่ในหมวดของน้ำนะครับ水字旁นะหรือว่า三点水วันนี้ก็จะมาเรียนอักษรคำว่าเฉวียนนะครับอักษรนี้อ่านว่าเฉวียนเฉวียนหมายถึง ต้นน้ำนะครับ หรือว่า ต้นธารนะครับ เนาะ อักษรคำว่าเฉวียนเนี่ย ก็คือ หมายถึงน้ำที่ออกมาจากผนังถ้ำนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะสะอาดแล้วก็ไม่มีการแปดเปื้อนทางมลพิษนะครับ ก็ใช้ ภูเขาเนี่ยเนาะถ้าเกิดเราใช้น้ำที่มาจากภูเขามาต้มน้ำชาเนี่ย รสชาติของชาเนี่ยก็จะอร่อยมากขึ้นสังเกตเราไปเที่ยวต่างที่ต่างถิ่นเนาะเราไปชิมชาที่เขาเนี่ยเอ๊ะทำไมมันอร่อยจริงๆเลยแล้วซื้อชาถุงนั้นเนี่ยกลับมาชงที่บ้านแล้วรสชาติแตกต่างกับที่เคยชิม เนื่องจากว่าเขาใช้น้ำในพื้นที่ น้ำบนยอดดอยน้ำบนยอดเขาเนี่ยมาชงชารสชาติจึงแบบธรรมชาติแล้วก็อร่อยอร่อย แต่ว่าเราซื้อกลับมาถึงบ้านปุ๊บนะครับน้ำที่เราต้มที่เราชงชานั้นเป็นน้ำประปาน้ำทั่วไปเพราะฉะนั้นรสชาติก็เลยแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราปีนเขาก็ตามนะเราก็จะเห็นน้ำเนี่ย มันไหลออกมาทางซอกหินนะหรือหน้าผาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอักษรคำว่าต้นธารหรือว่าต้นน้ำ หรือว่าตอน้ำนะครับ ก็เขียนแบบนี้ นะเขียนแบบนี้ อันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของภูเขา เนาะ ประมาณว่าหน้าผาหรือก้อนหิน นะครับ ส่วนรอยแตกตรงกลางเนี่ย ก็คือ รอยแตกของก้อนหิน เอาไหมนะอันนี้คือหน้าผาหรือว่าก้อนหินนะครับ อันนี้คือรอยแตกระหว่าง ซอกหิน เมื่อมันแตกปุ๊บนะครับข้างในมีน้ำปุ๊บก็ไหลออกมาโอเคไหม ไหลออกมาเป็นหยดหยด เป็นหยดหยด แบบนี้อันนี้คือลักษณะ น้ำตกเนาะน้ำที่พุ่งออกมาจากซอกหินเนาะหรือน้ำที่อยู่ในภูเขา นะครับ หรือว่าต้นน้ำนั่นเองเนาะ หลังจากนั้นก็เกิดการวิวัฒนาการของอักษรนะครับจากภาพที่เขียนไปก็เป็นแบบนี้ ครับยังพอเข้าใจได้เนาะ สุดท้ายเขียนแบบนี้ อักษรปัจจุบันเขียนแบบนี้อ่านว่าเฉวียน นะครับ เฉวียน สัญลักษณ์ข้างบนนี้ก็คือสัญลักษณ์ของก้อนหิน ด้านล่างนี่ก็คือน้ำสามหยดนะครับ โอเคเนาะ มาดูลักษณะการเขียนอักษรจีนตัวนี้นะครับ 一二三四五六七八九ครับมี9ขีดด้วยกันเนาะ คำศัพท์นะครับตัวอย่างคำศัพท์ก็คือคำว่า泉水นะครับ泉水ก็คือน้ำป่าหรือว่าน้ำเขานะครับน้ำบนดอยนะครับ เขาบอกว่า山里的泉水นะครับ น้ำนะครับที่ไหลมาจากภูเขาเนี่ย喝起来เมื่อดื่มแล้วนะครับ喝起来十分甘甜นะครับ ช่างอร่อยอร่อยจริงๆนะ甘甜คือมันชุ่มคอนะ มันหวานมันชุ่มคอมันสดชื่นนะ十分คือ很หรือว่ามากๆ非常ก็ได้เนาะ โอเคคำที่สองคำว่า喷泉หมายถึงน้ำพุ เนาะจะเป็นน้ำพุร้อนหรือว่าไม่ร้อนก็ตามเนาะ ตัวอย่างประโยคเช่น一进入花园นะครับ เมื่อเดินเข้าสู่สวนดอกไม้นะครับเนาะ就看到ก็จะเห็น这座造型独特的喷泉ก็จะเห็นนะครับ น้ำพุนะครับ ที่สร้างโดยมนุษย์เนาะเขาเรียกว่า เจ้าสิงนะ ที่สร้างขึ้นโดย มือของมนุษย์นะ ซึ่งมีความตู่เทอก็คือมีเอกลักษณ์ส่วนตัว นะ เพราะฉะนั้นคำว่าจั่วเนี่ยก็คือหลังหรือว่าลูกนี้หรือว่า ภาพนี้นะเป็นลักษณะนามของ น้ำพุเนาะ โอเค <coughs> ต่อมาอีกคำหนึ่งนะครับคำว่าปิ้ง ปิ้งหมายถึงน้ำแข็งนะครับ เขาบอกว่า ลองดูรูปนี้นะเขาบอกว่า รูปนี้เนาะรูปข้างล่างนี้ เขาบอกว่าเกล็ดหิมะเหล่านี้ ช่างมีความสวยจริงๆเนาะ ก็คือขณะที่น้ำถูกความเย็นปุ๊บ จะรวมตัวกันเป็นน้ำแข็ง นะเมื่อ น้ำมันแข็งปุ๊บก็จะเกิดเป็นเกล็ดหิมะ นะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งเนาะซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง แล้วเกล็ดน้ำแข็งส่วนใหญ่ก็จะมีหกเหลี่ยมนะครับ นะหกเหลี่ยมหมดเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้น คนจีนในอดีตเลยเขียนอักษรคำว่าน้ำแข็ง นะครับ เป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง เนาะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอักษรเนี้ย อ่านว่าปิง หมายถึงน้ำแข็งในอดีตนะครับ เดิมทีเนี่ยอักษรน้ำแข็งคำว่าปิงเนี่ยเขียนเช่นนี้นะครับ แล้วคนโบราณเนี่ยก็ได้เพิ่มนะครับคำว่า水ที่หมายถึงน้ำเนี่ยเข้าไป เพื่อให้รู้ว่า น้ำแข็งนะครับ เป็นการ กลายร่างนะ มาจากน้ำที่เป็นของเหลวนะครับ ก็ยังอยู่ในหมวดของน้ำ เพราะฉะนั้นคำว่าปิงที่หมายถึงน้ำแข็งนะครับ ก็คือน้ำ ที่จับตัวเป็นก้อน นะจนมีเกล็ดน้ำแข็งเนาะ อักษรนี้อ่านว่าปิงนะครับ มาดูวิธีการเขียนนะครับ 一二三四五六 หกขีดนะครับ ปิง ตัวอย่างคำศัพท์นะครับเขาบอกว่า ปิงปั้งหมายถึงไอติมนะไอติมแท่งนะ โอเคปั้งหมายถึงอะไรที่เป็นแท่งๆนะปิงปั้งก็ไอติมแท่งนะครับ เขาว่า炎热的夏天นะครับ炎热คือร้อนระอุนะ夏天คือ summer ฤดูร้อนนะฤดูร้อนที่ร้อนระอุ吃根冰棒นะได้กินไอติมแท่งสักแท่งหนึ่งเนี่ย最享受了นะช่างมีความสุขนะครับจริงๆเลย享受เนี่ยหมายถึงเสพสุขนะตัวนี้คือแบบอ๋อมันฟินนะครับ享受เนาะ อีกคำหนึ่งเลียวปิงก็คือเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะเลียวหมายถึง การวิ่งเนาะ การไปอย่างว่องไวนะเลียวปิง ก็คือการเล่นสเก็ตน้ำแข็งเขา冬天 อันนี้夏天คือ summer เนาะ 冬天คือหน้าหนาวนะ冬天时นะครับในฤดูหนาว我喜欢到结冰的湖面上溜冰ว่าฉันชอบนะ我喜欢到ไปที่ไหนครับ结冰的湖面上นะ ไป นะครับ เล่นสเก็ตนะ บน ผิวนะ湖面上ผิวบึงหรือผิวสระน้ำ ที่มันจับตัวเป็นน้ำแข็งเจียปิงก็คือจับตัวเป็นน้ำแข็ง นะครับ อีกคำหนึ่งนะครับ คำว่าซานะคำสุดท้ายละ ของในคลิปนี้ เขาบอก你看นะเราลองดูซินะครับนี่คือชายหาดนะ ทางด้านล่างนี้นะ ชายหาดเนี่ยด้านข้างชายหาดก็จะมีทรายเป็นจำนวนมากใช่ไหมใช่ เพราะฉะนั้นแล้วคนจีนอ่ะ ก็ค่อนข้างจะฉลาดเนาะเขาก็ ประดิษฐ์อักษรคำว่าทรายอ่ะทรายนี่มันถึงทรายนะบอกความหมายก่อน ซาหมายถึงทราย เขาบอกว่าข้างๆแม่น้ำข้างๆแม่น้ำตรงนี้นะ อันนี้คือน้ำใช่ไหม ข้างๆแม่น้ำเนี่ย เนาะ มีทรายเป็นจำนวนมาก นะครับ ก็เขียนเป็นลักษณะแบบนี้นะ จนภายหลังมานั้น ได้วิวัฒนาการตัวเนี้ย ตัวที่เป็นทราย4จุดเนี่ย เป็นอักษรคำว่าเสา เสาที่หมายถึง เล็กน้อย หรือว่ามีน้อย เพราะฉะนั้น แม่น้ำหรือทะเลที่มีน้ำ เป็นจำนวนน้อย ก็จะเห็นทราย ถูกต้องไหม หรือ ด้านข้างแม่น้ำ ส่วนใหญ่ก็จะมีทรายอยู่ เพราะฉะนั้นอักษรนี้ นะ จึงอ่านว่าซา หมายถึงทราย ซึ่งประกอบด้วย หมวดของน้ำนะครับ三点水นะน้ำ นะ ริมแม่น้ำ ก็จะมีของละเอียดอยู่เขาเรียกว่าทรายหรือ เมื่อ น้ำ ลดเนาะอันนี้คือน้ำอันนี้คือลดหรือว่าน้อยลงก็จะปรากฏทรายให้เราเห็น เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราอ่านว่าซาหมายถึงทราย มาดูวิธีการเขียนนะครับ一、二、三、四、五、六、七นะครับซาหมายถึงทราย คำที่หนึ่ง沙子หมายถึงทรายเขาบอกว่า沙子跑进我的眼睛里跑进ก็คือวิ่งเข้าสู่ นะ我的眼睛นะตาของฉันหลี่คือในนะเขาบอกว่าเม็ดทรายเนี่ยมันบินเข้ามานะวิ่งเข้ามาใน ดวงตาของฉัน好痛啊ช่างเจ็บจริงๆนะ <coughs> ช่างเจ็บหรือช่างปวดจริงๆคำที่สองซาฟาหมายถึงโซฟานะโซฟาเก้าอี้โซฟาที่เรานั่งเนี่ยนะ ตัวอย่างประโยคคำว่าซาฟาคือคำว่า一回到家นะ เมื่อกลับถึงบ้าน我累得躺在沙发上ฉันเหนื่อยจนต้องนะ躺在นอนอยู่บนซาฟา สร้างหมายถึงบนเนาะ เราเล่หมายถึงเหนื่อย นะฉันเหนื่อยจนต้องนอนอยู่บนซาฟานะโซฟานั่นเอง โอเคหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ คำว่าซาหมายถึงทราย ปิงหมายถึงน้ำแข็ง แล้วก็เฉือนหมายถึงต้นน้ำนะครับต้นน้ำต้นทานต่อน้ำแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม再见。